บ้านไม้โบราณหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่เป็นร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ สู่การเป็นหอศิลป์ดีคุ้นที่คนราชบุรีคุ้นดี ล่าสุดรีโนเวทใหม่อีกครั้งกลับมาเปิดตัวนะคะ แต่ผู้ก่อตั้งก็บอกว่าต่อจะให้เปลี่ยนแปลงใหม่สักแค่ไหน ยังคงเป้าหมายเดิม นั่นคือการเป็นหอศิลป์เพื่อชุมชนค่ะ
หลายๆคนเนี่ยก็มาเริ่มกินกาแฟครั้งแรกที่นี่มาดูงานศิลปะครั้งแรกที่นี่แล้วหลายๆครั้งเนี่ยก็เป็นความทรงจำของเขาว่าหอศิลป์ดีคุณเนี่ยเป็นจุดเริ่มของคำว่าศิลปะร่วมสมัยในจังหวัดราชบุรีคือถ้าไม่มีดีคุณเนี่ยเราก็จะไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ดีคุณเป็นจุดเริ่มของว่าการที่ทำจินตนาการให้เป็นจริงแล้วพอเห็นความจริงปุ๊บถึงรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่ตัวเองคิดเลย
เมื่อที่นี่มีความหมายกับการขับเคลื่อนวงการศิลปะในราชบุรี พี่ติ้ววศินบุรี สุภานิชวรภาสไม่ยอมให้หอศิลป์ร่วมสมัยแห่งแรกของจังหวัดหายไปนานกว่านี้ ควักทุนคืนชีพดีคุ้น หลังปิดตัว 5 ปี รีโนเวทให้ศิลปะอยู่รอบตัว โดยเฉพาะเซรามิกงานถนัดทายาทรุ่น 3 ของเท่าหงไทย โรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาแห่งราชบุรี สังเกตลายยันเกราะเพชรบนบานเฟียม ก็เล่นล้อกับเซรามิกตกแต่งใหม่ลายเดียวกัน ประดับด้วยศิลปะแนวอาร์ตนูโวร่วมสมัยกับปลายรัชกาลที่ 5 ยุคของเรือนปัญญาหลังนี้ โซนนิทรรศการประเดิมพื้นที่ด้วยประติมากรรมไอ้จุด มาน้อยมีรูที่คนจำได้แล้วว่านี่แหละงานวศินบุรี ความหมายหนึ่งที่เคยนิยามว่าทำไมต้องเป็นท่ายืนฉี่ของสุนัข คือการขยายอาณาเขตทางศิลปะนั่นเอง ไม่ต่างจากสิ่งที่หอศิลป์ดีคุ้นเคยทำและกำลังไปต่อเพื่อชุมชน
ไม่อยากจะบอกว่าดีคุณเป็นหอศิลป์ที่เดียวในจังหวัดราชบุรีแต่มันมีหลายๆคนแล้วหลายๆกลุ่มที่เปิดร้านอาหารร้านกาแฟแล้วเขาให้ความสำคัญศิลปะมากขึ้นและจุดเหล่านี้คือพี่อยากจะคอนเน็กกลุ่มเหล่านี้ซึ่งรู้สึกว่ามีความพร้อมมีความเข้าใจในเรื่องของศิลปะเนี่ยให้กลายเป็น จุดเชื่อมซึ่งกันและกันแล้วต่อจิ๊กซอว์ร่วมกันช่วงอีเวนต์ของงานศิลปะเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็บอกศิลปิน A แสดงที่ B ที่นี่ที่นั่น C ที่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าวันใดวันหนึ่งที่การเชื่อมโยงการรวมตัวกันมันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคำว่าศิลปะในชุมชนมันก็จะกระจายกว้างและคนจะเข้าถึงหลากหลายกลุ่มมากขึ้นด้วย
อันนี้คือความคาดหวัง
เป็นสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็เป็นสิ่งที่พยายามหาแนวร่วมอยู่ณปัจจุบัน
หากย้อนไปยุคแรกเริ่ม 14 ปีก่อน ที่นี่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะมาก่อนการยุคที่ศิลปะถูกมองเป็นหอคอยงาช้าง หากกลับเป็นจุดเริ่มต้น ให้วศินบุรีคิดใหม่ แทนที่จะรอให้คนมาหาศิลปะ ก็พางานศิลป์ไปเข้าถึงชุมชน เกิดเป็นงานปกติศิลป์ ส่วนหนึ่งที่ส่งให้การท่องเที่ยวจัดราชบุรีเป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดของประเทศไทย หากหลายปัจจัยทั้งทีมงานและเวลาทำให้โปรเจกต์ใหญ่ๆทิ้งช่วงไปนาน และหอศิลป์ดีคุ้นยังปิดตัวไปช่วงโควิด-19 จนวันนี้ที่มีเวลาและความพร้อม ศิลปินศิลปาธรกลับมาพร้อมฝันใหญ่ เพราะเห็นศักยภาพของศิลปินราชบุรีที่สามารถมีเฟสติวัลระดับชาติ หากจะเกิดขึ้นได้ถ้าทุกฝ่ายรวมถึงภาครัฐเห็นความสำคัญของศิลปะเท่าๆกัน
คำว่าศิลปะในชุมชนของจังหวัดราชบุรีเนี่ยมันก็ขาดช่วงไปหลายๆครั้งเราพยายามทำในเรื่องของประติมากรรมและเรื่องของพื้นที่ให้ปรับปรุงให้มันสวยงามมากขึ้นแต่เรื่องของนิทรรศการอะไรต่างๆเนี่ยอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราก็หายไปขาดช่วงไปนานและจุดนี้เป็นจุดที่เราอยากจะทำให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้แค่ มีแค่งานอีเวนท์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่เขาต้องเห็นคุณค่าของความยั่งยืนที่ควรจะปูฐานแล้วก็สร้างให้เกิดขึ้นกับชุมชนเหล่านี้ด้วยความพร้อมของจังหวัดมาเมื่อไหร่เนี่ยราชบุรีก็น่าจะพร้อมเป็นจังหวัดหนึ่งที่สามารถจัดเป็นนาเรศได้
ร่วมเดือนที่เปิดใหม่เต็มไปด้วยเสียงความคิดถึงและยินดีท่ามกลางคาเฟ่นับร้อยๆแห่งในราชบุรี ที่นี่ก็มีอาหารมีน้ำ หากขอนิยามเป็นหอศิลป์ที่มีกาแฟมากกว่า เพราะหวังใช้สิ่งนี้เชื่อมคนสู่โลกศิลปะ และก่อนจะไปไกลกับโปรเจกต์ที่ต้องใช้พลังมากกว่านี้ การเป็นพื้นที่ให้คนพบฝันของตัวเองไวขึ้น คือสิ่งที่ทำได้ทันทีที่ดีคุ้นกริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน